ใครได้ไปได้รางวัลอะไรไปขึ้นเองเลยนะคะไม่ต้องมาเผื่อแผ่อีฉันเนาะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าบัญชีคือบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปปิดบัญชีนี้แล้วก็จะไปเปิดบัญชีใหม่เป็นบัญชีบริษัทแม่น้ำหนึ่งแปดแปดแล้วค่ะ เริ่มปีใหม่ใช้บัญชีใหม่แล้วค่ะ พันห้าเออใช่ประมาณนั้นเลยค่ะวงละพันกว่าบาท แหวนอะวงละพันกว่าบาท ใครอยากได้เซรั่มอยากหน้าขาวหน้าใสคนที่ ซี เอฟ วันนี้ได้แนวทางเลขธูปปู่ได้แนวทางรัฐบาลไทยได้ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้ลุ้นทองได้ลุ้นลอตเตอรี่ ใครอยากหน้าใสแบบนี้เซรั่มค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี ปีเสียค้าแบบเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ คุณโดนคุณไม่ได้จ่ายค่างวดรถคุณมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจตรงไหนคุณเข้ามาตรงนี้เลยเราจะช่วยเหลือคุณเท่าที่เราทำได้สุดความสามารถหนึ่งกล้าพูดคำนี้เพราะปีนี้หนึ่งเปิดสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่แบแผ่บุญแผ่บารมีของปู่เลยค่ะ อ่ะ สี่พันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ สี่พัน บาทนะคะ ห้าพัน คนดูหนึ่งแจกให้ ห้าพัน บาทหนึ่งโอนให้ ห้าพัน บาทนะคะหนึ่งโอนให้ ห้าพัน บาทสี่ใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาใครเข้ามาแล้วกดแชร์แล้วพิมพ์สาธุขึ้นมาหนึ่งพูดก่อนนะปีที่แล้วหนึ่งไม่ว่างไม่สะดวกในการนั่งอยู่ตรงนี้เลยแต่ปีนี้หนึ่งจะนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ในห้องนี้และใครเดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหามาเจอกันเจอน้ำหนึ่งตัวเป็นๆหนูไม่ใช่คนดีแต่หนูก็ไม่ใช่คนเลวที่คบไม่ได้หนูกล้าพูดคำนี้เลยค่ะหนูไม่ใช่คนดีอะไรแต่หนูไม่ใช่คนเลวถึงขั้นคบไม่ได้แน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมีศาลพี่กิ่งแก้วนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย คนดูขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าศรัทธาพารวยเดี๋ยวหนึ่งปักหมุดแล้วค่ะว่าใครได้เงินเดี๋ยวหนึ่งปักหมุดแล้วค่ะว่าใครได้เงินเดี๋ยวหนึ่งเรียกชื่อดีกว่าเดี๋ยวหนึ่งจะเรียกชื่อแล้วว่าใครได้เงินนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะเรียกชื่อแล้วว่าใครได้เงินสวัสดี สี่พันเจ็ดร้อย คนดู สี่พันแปดร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าศรัทธาพารวยทำไมมัน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย วิบวับวิบวับ หนึ่งบอกแล้วนะออเดอร์ทุกออเดอร์ที่ลูกค้า ซี เอฟ สินค้ามาไม่ว่าจะเป็นราคาหลักสิบหลักร้อยหรือกี่บาทก็ตามทุกออเดอร์เราดึงมาแปดบาทเรานำมาช่วยเหลือคนต่อเราดึงมาแปดบาทเรามามามาต่อชีวิตคนมาซื้อเครื่องช่วยหายใจบริจาคให้โรงพยาบาลเรานำมา ใช้หนี้ให้คนมารักษาคนป่วยเจ็บคนเจ็บไข้ได้ป่วยมากมายหรือคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรที่มันคือบางครั้งหนี้สินมันไม่ได้เกิดจากการที่หนึ่งไปร่วมสร้างแต่ทำไมหนึ่งถึงไปช่วยเพราะบางครั้งคนเรามาถึงทางตันแล้วอ่ะหนึ่งอาจจะนำเงินตรงนี้ไปซื้อข้าวสารจากชาวนาในราคาที่สูงกว่าที่ท้องตลาดรับซื้อเพื่อช่วยเหลือชาวนาอ่ะแล้วก็เอาข้าวสารนั้นนำมาแจกต่อที่วังปู่นะคะที่วังวังศิลาแก้วนะคะที่วังปู่ที่หนึ่งนั่งอยู่นะสวัสดี สี่พันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ สี่พันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะ จะถึงไหม ห้าพัน คนหนึ่งจะแจก ห้าพัน บาท จะถึงไหม ห้าพัน คนหนึ่งจะแจกให้ ห้าพัน บาทนะคะหนึ่งขออนุญาตเรียกชื่อคนแรกนะคะเรียกชื่อคนแรกกดหัวใจให้เลยค่ะ คุณ ทิทิพทิชา แคปหน้าจอก่อน คุณทิพทิชานะคะ ทิพิ ทิพทิชาเอออ่ะคุณทิพทิชาทิพทิชา คุณทิพทิชาทิพทิชานะคะ น้องถ่ายลงกลุ่มไปเผื่อเขาทักมาคุณทิพทิชาทิพทิชาแจ้งเลขบัญชีมาเลยค่ะ คุณทิพทิชาทิพทิชาแจ้งเลขบัญชีมาเลยค่ะ คุณ เอ่อคุณนิดานะโอ้ไม่ขึ้นผู้แชร์ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ค่ะไม่ขึ้นผู้แชร์ ไม่ขึ้นผู้แชร์ไม่ให้เอาคนขึ้นผู้แชร์ คุณ อมรนะคะคุณอมร นาพลเทพคุณอมรนาพลเทพ คุณอมรนาพลเทพคุณอมรนาพลเทพทักมาค่ะ ทักมาค่ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ศรัทธาพารวยค่ะไม่ใช่ไปพิมพ์ตอบกลับ <laughs> ไม่ใช่ไปพิมพ์ตอบกลับคอมเมนต์นะคะให้พิมพ์ศรัทธาพารวยขึ้นมานะคะ ให้พิมพ์ศรัทธาพารวยขึ้นมานะคะคุณปอไปพิมพ์ตอบกลับคอมเมนต์หนึ่งไม่ได้อ่านนะคะหนึ่งไม่ได้ให้นะคะ หนึ่งให้พิมพ์คอมเมนต์ใหม่ขึ้นมาเด้อสวัสดี สี่พันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์อะไรขึ้นมาก็ได้ค่ะหนึ่งจะอ่านชื่อนะคะคุณอ้อแอนะคะคุณอ้อแอนะคะคุณอ้อแอนะคะ คุณอ้อแอนะคะ ทักมาเอาตังจ้าคุณอ้อแอนะคะทักมาเอาตังจ้า เราไม่รู้หรอกนะว่าใครลำบากใครเดือดร้อนอะไรยังไงอะเพราะว่าเพราะฉะนั้นอะคุณต้องมาบอกกับเราคุณต้องมาคุยกับเรา คุณลัทธิตาคุณคุณละลิตายูขวัญมาเอาตังจ้า มา สวัสดี สี่พันเจ็ดร้อย คนดูวันนี้หนึ่งมีแนวทางรัฐบาลไทยเลขธูปปู่มาให้นะคะหนึ่งมีแนวทางรัฐบาลไทยเลขธูปปู่มาให้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะใครที่เข้ามาแล้วหนึ่งบอกก่อนเลยย้ำอีกรอบหนึ่งว่าสถานที่ที่หนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็นวังศิลาแก้วนะคะองค์ปู่ที่อยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวห้องนี้หนึ่งจะเคลียร์ห้องแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นที่ที่หนึ่งอยู่หนึ่งจะอยู่ในนี้พร้อมกับสมุดหนึ่งเล่มนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะเจอกันนะคะมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจตรงไหนเข้ามาคุยกันนะคะแต่ขอแบบ save หนึ่งนิดนึงก็เดี๋ยวจะมีทีมงานอาจจะตรวจคัดกรองนิดนึงนะคะตรวจคัดกรองต้องมีการตรวจโควิดมาหรือว่าอาจจะมีการ เอ ที เค ด้านหน้านะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนาะเพราะหนึ่งก็ต้อง save ตัวเองถึงหนึ่งจะช่วยคนแค่ไหนก็ต้อง save ตัวเองอยู่ดีนะคะสวัสดี สี่พันแปดร้อย คนดูขอ ห้าพัน คนถึงไหมคะถึงไหมคะ ห้าพัน คนใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้หนึ่งหน่อยค่ะ สวัสดี สี่พันแปดร้อย คนดูนะคะวันนี้นะคะหนึ่งจะบอกทุกคนว่าใครก็ตามนะคะ ให้เลย สี่พันแปดร้อย คนดูอารมณ์ดี ต้องใช้คำนี้ว่าอารมณ์ดี สี่พันเก้าร้อย คนดู ห้าพัน ถึงไหมไม่ถึงอ่ะ สี่พันแปดร้อย แล้วโอเค หนึ่งมีองค์ปู่ใหญ่ องค์ปู่ใหญ่ สี่พันเก้าร้อย เอา ห้าพัน คนเร็วๆ ห้าพัน คนจะแจกทอง ห้าพัน คนจะแจกทองมามา ห้าพัน คนดูจะแจกทองค่ะ หนึ่งขออนุญาตนะคะหนึ่งขออนุญาตกลับกล้องให้ทุกคนดู อันนี้เป็นองค์ปู่ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นองค์ปู่ใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ สี่พันแปดร้อย โอ้ยจะ ห้าพัน ก็ลดลงไป สี่พันแปดร้อย ไฟเปิดไฟไลฟ์สดให้หน่อยสิ สี่พันเก้าร้อย เอา สี่พันเก้าร้อย อีกแล้ว สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย ห้าพัน คนทีนะคะจะแจกแหวนทองให้จุกๆเลยจ้ะจะแจกแหวนทองให้จุกๆเลยสวัสดีนะคะสวัสดี สี่พันเก้าร้อย คนดูอันนี้เป็นองค์ปู่ใหญ่เป็นองค์จำลององค์ปู่ใหญ่ที่หนึ่งทำการจัดสร้างเป็นองค์เล็กองค์จำลองผ่านการทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วฤาษีคัมภีร์เมตตาทำพิธีปลุกเสก